ให้ลงรายชื่อที่สำนักงานแล้วก็มีตามจุดต่างๆตามที่ผู้นำชุมชนได้รับทราบว่าจะมีการลงชื่อครับ
อืม
ว่าสนับสนุนเรื่องนี้ก็ประชาชนทั่วไปนะครับไม่ใช่สมาชิกพรรคอย่างเดียวก็พยายามที่จะให้มีส่วนร่วมกันนะครับที่แสดงความเห็นตรงนี้เพราะว่า
อืม
อย่างที่เรียนนะครับคือเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเนื่องจากว่าพอมีมติไปปุ๊บเนี่ย จริงๆก็คุยกันว่าเราคุยกันตรงไปตรงมาในพรรคแล้วก็
ค่ะ
จบก็คือจบเพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นวิถีทางประชาธิปไตยในพรรคมานานนะครับอย่างนั้นแต่ว่า
อืม
เนื่องจากเสียงสะท้อนนะครับเวลาเราไปเจอประชาชนเนี่ยมันก็มีเสียงสะท้อนที่ชัดเจนมากแล้วก็เสียง ค่อนข้างที่จะเป็นเสียงส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นผมเองก็ในฐานะที่ยังเป็นคณะกรรมการบริหารนะครับยังเป็นรองเลขาอยู่เนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องนำเรื่องนี้ไปพิจารณาว่าเราจะทำอย่างไรเรามีเรื่องของการเจรจาเรื่องภาษีของกับอเมริกาแล้วก็มาเรื่องของ แนวปะทะชายแดนเขมรที่จะต้อง
อืม
เป็นเรื่องที่หนักของประเทศนะครับทีนี้ประเด็นก็คือเราต้องมีผู้นำ ที่เราไว้ใจได้วันนี้เอานี้นะครับเป็นผู้นำที่มีความพร้อมนะครับในการที่จะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เสนอในที่พรรคว่าเราไม่พูดถึงเรื่องถอนหรือไม่ถอนเราไม่พูดถึงยุบหรือไม่ยุบเราขอเปลี่ยน
อืม อืม
ว่าขอเปลี่ยนนายกเพราะว่านายกคงจะ ไม่สามารถที่ทำให้เราเชื่อมั่นได้ในการที่จะบริหารประเทศในสถานการณ์อย่างนี้ แล้วก็เลยวันนั้นก็เลยคุยกันว่าอย่างแรกอยากให้เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนตัวนายกครับในที่ประชุม
ค่ะ
แต่สุดท้ายก็ออกมาว่า ก็มีการพูดว่า ท่านนายกท่านแถลงว่าไม่ออกเนี่ย ก็เลยพูดกันว่าอ้าวไปยื่นเงื่อนไขในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหลือว่าให้โหวตกันว่าถอนหรือไม่ถอนก็คุยกัน
อืม
ในที่ประชุมวันนั้นแต่ว่าประชาชนเสียงส่วนใหญ่เนี่ยคือทั้งสมาชิกพรรคและไม่ใช่สมาชิกพรรคนะครับในกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
ก็สะท้อนออกมาชัดเจนนะครับว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยน ตัวนายกนะครับ
อืม
หาเสียงไว้ว่ามีกินมีใช้มีเกียรติเนี่ยมันไม่มีสักอย่างหนึ่งนะฮะเศรษฐกิจตลาดหุ้นตั้งแต่เข้ามาก็ซบเซาลงมาเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ปัญหาในประเทศปัญหาต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ได้พูดไว้ในตอนหาเสียง
อืม คือตอนนี้กรรมการบริหารพรรคบางท่านก็ถอดใจลาออกไปแล้วในส่วนของคุณชนินทร์ล่ะคะ
<laughs> เป็นอนาคตนะครับแล้วก็ การลาออกจากกรรมการบริหารเนี่ยเป็นสิ่งที่ ไม่อยากจะทำแต่ว่าการลาออกจากสมาชิกพรรคเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่คิดจะทำ ผมอาจจะ คิดไม่เหมือนคนอื่นนะครับคือการลาออกพรรคเนี่ยเป็นพรรคของเราประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นของคนทุกคนนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาได้นะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงคณะผู้บริหารเนี่ยพรรคก็ยังเป็นของเราอยู่ถ้าหากเราไม่อยู่กับพรรคลาออกจากสมาชิกพรรคเนี่ยมันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในพรรคเพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนชัดๆนะครับคือไม่อยากจะทำกับไม่คิดจะทำมันก็เป็นสองเรื่องนะครับ แต่ยังไม่ใช่เวลาตัดสินใจ
เวลาที่เหมาะสมของเราคือวางไว้ยังไงคะเพราะนี่เขาจะปรับครม.กันอยู่แล้ว
ก็เห็นคือ ภาพที่ออกไปเนี่ย ก็เป็นภาพนะครับแต่ว่ารอหนึ่งก็คือรอเป็นทางการว่า จะมีการประชุมทบทวนไหม สองก็คือว่า ไปร่วมรัฐบาลกับเขาแน่แล้วใช่ไหมเป็นทางการออกมาเนี่ยตรงนั้นแหละครับผมคิดว่าก็เป็นเส้นตายอันหนึ่งที่คงจะต้องพิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่งแหละครับ
อืม อืมแต่